อ่าโอเคครับ
เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะออกมา
อันนี้คือกรณีที่
แรกเกิด
น้องแรกเกิด
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น isofix นะคะ ถ้ารถมี isofix
อ่ามี isofix
เนี่ยค่ะ
ครับ
กดออก ตัวนี้จะเป็นตัวเลื่อนสาย isofix นะคะ
ครับ
ตัวสีส้มเนี่ยค่ะ
ครับ
อ๋อ
กดตัวนี้เลยนะคะ
ครับ
กดเข้าไปในเนี้ยค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวมันล็อกอ่าโอเคโอเคครับ
แล้วก็ดึงตัวนี้
อืมเพื่อให้กระชับเข้าไป
ใช่ค่ะ ดึงตัวนี้ค่ะมันจะแน่น
อ๋อคือการล็อกใช่ไหมอ่าโอเค
ดึงตัวนี้นะคะ
ครับแล้วเวลาแล้วเวลาคลายอ่ะดึงนี้
อืม ก็
คลายคลายตัวนี้ออก
ออกอ่าโอเค แล้วก็ปลดล็อกตรงนู้น
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ดึง ดึงตัวนี้ค่ะ
อ่าโอเคได้ครับ
อันนี้จะเป็นวิธีการติด
โอเค
isofix นะคะ
อือฮึ
ครับ
อันนี้ถ้าติด belt ธรรมดาก็คือ รวมสองเส้น
ครับ
สอดช่องนี้นะคะ
อือฮึ
ล็อกกับตัวนี้ไว้ แล้วก็ดึง
ครับ
ดึงอันนี้ ดึงให้แน่น แล้วก็จะมีตัวสีส้มตัวนี้ค่ะ
ครับ
เราเอา belt อันนี้ใส่
อ๋อใส่เข้าไปนะ
ใช่ค่ะ อันนี้มันจะแน่น
ครับจบ
แล้วก็ตะกร้าวาง
จบ
แล้วเราต้องปรับระดับน้ำอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ไม่ ไม่มีค่ะ อันนี้ อันนี้ก็คือปลดเอาตะกร้าออกตัวนี้
ครับ
ยกออก
ครับ
อ๋อเอ๊ะเห็นมันมีระดับน้ำตรงนี้ด้วยเราต้องมา
อ๋อ อันนี้คือติดตั้งถูกต้องแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะเกมมันจะอยู่ตรงกลาง
โอเค
หมายถึงว่า
อันนี้
สีเขียว
ค่ะ
ไอ้ลูกลอย
ลูกน้ำใช่ค่ะ
ต้องอยู่ตรงกลาง
ค่ะ อยู่ตรงกลาง อันนี้ อันนี้ตะกร้า
แล้วถ้ามันไม่กลางอะครับสมมุติถ้าเกิดติดแล้วมันไม่กลางเราต้องปรับตรงไหนอะ
ก็ยกติดใหม่อะค่ะ
ยกติดใหม่
ค่ะ ยกติดใหม่
โอเค
อันนี้เวลากดตัวตะกร้าเนี่ย มันจะเป็นหูจับใช่ไหมคะ
ครับ
กดตัวนี้ค่ะ
อืม
โอเค
เวลาน้องนอนธรรมดา ถ้าอยากนอนเล่นก็โยกได้ตัวนี้ค่ะ
อ๋อยกได้ด้วยอ่าโอเค
โยกค่ะ โยกเล่น
โอเคครับ
อืม แล้วถ้าเรายกไปไว้บน
โอเค
อันนี้เปลี่ยนสายได้นะคะ
รถ
ตัวข้างหลังนี้
อืม
ครับ
อันนี้แกะสายออก เพื่อที่จะไปร้อยใหม่ เวลาน้องโตนะคะ เนี่ยค่ะ แกะออก
ครับ
แล้วก็มาร้อยใหม่นะข้างในเนี้ยค่ะ มันจะมีเป็นช่องเนี่ยค่ะ
ครับ
ถ้าน้องโตมาก็เปลี่ยนจากช่องนี้เป็นช่องข้างบน
อ๋อ เพื่อให้ระยะในการคล้องมัน
ไม่ไม่อึดอัด
ไม่อึดอัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เวลาน้องสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตัวน้องจะยืดออกเงี้ยค่ะ
อืม อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
ช่วงตัวยาวขึ้นปรับตรงนี้โอเคโอเค
ใช่ค่ะ ก็ ร้อยมาก็เอามาใส่เหมือนเดิมอีก ตัวเนี้ยค่ะ คล้องเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทั้งสองเส้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้อง ต้องแกะทั้งสองอัน สองฝั่งอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ ให้มันเข้าไปในห่วงเนี้ยค่ะ
ครับ
อือฮึ
ทั้งสองอันนะคะแกะอันนี้ด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ ตะกร้าก็มีแค่นี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราวางเราลองวางจับ
เดี๋ยวเอ่อขอวิธีวิธีการปรับไอ้
ใส่เบลต์ใช่ไหมคะ
ใส่ belt น้องอะครับ
อันนี้ก็กดตัวนี้นะคะ กด
ครับ
อันนี้กดตัวนี้ กดทีละข้างได้ค่ะแล้วก็ถ้าเบลต์หลวมหรืออะไรเงี้ยดึงได้
ครับ
กดตัวเนี้ยค่ะ
กดตัวนั้น
ค่ะ
ครับ
ถ้าหลวมดึงกลับ
อ๋อเดี๋ยวนะอีกทีนะกดตัวนี้
ใช่ค่ะ กด กดตัวเนี้ย
อ่าฮะถ้าหลวมแล้วก็
ดึงกลับ ดึง ดึงได้เลย ไม่ต้องกดค่ะ ดึงได้เลย
โอเคเขาก็จะเริ่มตึงเข้าไปเมื่อกี้นี้อ๋อโอเคอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ค่ะ ดูใน Chicco Thailand ได้นะคะพิมพ์รุ่น
อ่าที่ว่าทะเลก็มี
พิมพ์รุ่นนี้ไปเลยค่ะ
รุ่นอะไรอ่ะ
ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ
G ซิกซิกอะไรนี่ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคได้หมดแล้วเนาะคร่าวๆ
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะ